ขอเสียงคนอำเภอฝางหน่อยเร็ว เจ้าบ้านเจ้าบ้านฝาง แม่ ชัยปราการ ขอพี่น้องชาวเขตเจ็ดสามอำเภอหน่อยเร็ว มาฟังปราศัยจากใคร ธรรมนัสพรหมเผ่าผมอยากขอความเมตตา คือน้องบ่าวคนนี้ไผ่ๆก็ฮ้องว่า สจอุ้มคนคนนี้ตอนเป็นสจอยู่ พี่น้องมาต้องไปอู้อย่างนักขันที่ผลงาน ความจริงแล้วคนคนนี้อยู่กับพี่น้องมาโดยตลอดและเป็นตัวแทน ของภาคท้องถิ่นมาโดยตลอด ทำงานภาคท้องถิ่นคือรากเหง้าของการเมืองระดับสูง ระดับประเทศ วันนี้ลูกหลาน กูไม่เกิดอำเภออย่าง ลูกหลานคนอำเภอฝาง เป็นตัวแทนพี่น้องชัยปราการ และ แม่อาย จะขยับ ก้าวไปสู่เวทีการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้ก่อ ได้ก่อ ปรบมือดังๆให้อุ้มครับ ตอนมาหาเสียงก็โอ้โห โอ้พี่น้องชาวอำเภอฝางแม่อาย เราจะทำโน่นทำนี่ให้พวกเรา นะโอ้ ไฟไปหมดอาหารเสาไฟฟ้าโอ้สวัสดีครับเสาไฟฟ้ายังไวเลย แล้วเลือกตั้งได้แล้วหายซับหายสอย เตอเพื่อผมจิม พอได้เป็นแล้วเรา เราเวลาเจ้าบ้านไว้เลยโอ้สวัสดีครับโอ้สวัสดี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  มีนะอย่าเอานักการเมืองอย่างนี้เข้าใจก็ ที่ทำมาหากินในแผ่นดินที่เขาเรียกว่าสปก หลังจากการปฏิวัติรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คสช นะครับประกาศยึดที่ดินสวนส้มไร่อะไรก็ไม่รู้ละทั้งหมด หกพัน กว่าไร่ ไปปักป้ายเฉยๆแล้วก็บัญญัติอย่างเลย แต่มายุคธรรมนัสพรหมเผ่านอกจากปักป้ายแล้วยึดไปอีกเพื่อแจกจ่ายให้พี่น้องชาวอำเภอแม่อายฝางและชัยปราการ ที่เป็นโฉนดครุฑสีเขียวให้เป็นโฉนดครุฑสีแดงที่เราเรียกว่าโฉนดที่ดินอย่างนี้เอาไหม เอาไหม ดังนั้นคุณจะมาปฏิรูปประเทศไทยคุณต้องดูกันว่าคนไทยพร้อมให้ปฏิรูปหรือยัง แผ่นดินสยามแผ่นดินนี้เขาปกครองมาอย่างไงคุณต้องเข้าใจโครงสร้างของประเทศไทยไม่ใช่รับวัฒนธรรมตะวันตกแล้วมาจะมาปฏิรูปประเทศเราไม่ได้ แม่นก็ บางคนอย่างนี้ครับ ไม่รู้ เอฟ ซี ใครบ้างนะ พี่น้องครับ บ้านเมืองเขาไม่รบกันแล้ว เราจะมีทหารไว้ทำไม ไว้ทำพ่อเป็นไง อย่าให้นัทต้องพูดมากกว่านี้ เดี๋ยวน้องคนนั้นจะไปถล่มนัทอีก เออพี่น้องครับ สำหรับธรรมนัสพรหมเผ่าไม่ต้องขายบริหารจัดการน้ำน้ำท่วมน้ำไหล นะครับโครงการพระราชดำริต้องสานต่อ ที่ดินทำกินต้องสานต่อ ราคาพืชผลการเกษตรที่พี่น้องถามว่าทำไมข้าวราคาตกต่ำยางตกต่ำมันตกต่ำข้าวโพดตกต่ำการทำสงครามสินค้าเถื่อนทั้งหมดปราบปราม ต่อสู้กับระบบนายทุนที่เอารัดเอาเปรียบพี่น้องประชาชนจะอีดีก็ เอาไหม เอาก็ พี่น้องครับ ไร่ชาวนาชาวสวนพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ท่านจะเลือกพรรคกล้าทำไหมพี่น้อง เลือกไหม ขอให้ช่างภาพ ถ่ายรูปก่อนนะพี่น้องนะ ดังนั้นวันที่แปดเวลาแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น อย่าเริ่มเข้าคูหา ขอบคุณนะ
รู้สึกมั่นใจมากครับ เพราะว่าเมืองฝางเป็นเมืองเกษตรครับ ฝางแม่อายชัยปราการคือเมืองเกษตร วันนี้ท่านธรรมนัสนะครับมาให้ความมั่นใจ เพราะที่ผ่านมานี่เพื่อต้องเหมารถนะครับ ไปถึงพะเยาไปถึงที่นั่นที่นี่เพื่อตามหาท่านธรรมนัสนะครับ วันนี้ตัวแทนท่านธรรมนัสอยู่ตรงนี้แล้วครับ รู้สึกว่ามีความหวังรู้สึกว่าเปิ้นอยากเปลี่ยนแปลงครับ การเปลี่ยนแปลงจริง ๆ จะมาถึงแล้วครับ หลังวันที่ แปด นี้แน่นอนครับ เบอร์ ห้า นะครับ บัตรสีเขียว บัตรสีชมพูเบอร์ สี่สิบสอง ครับ
ฮะ ใช่ใช่ครับ เครื่องป่าป่ามะขามป้อมนะครับอยู่ในแผนเรียบร้อยแล้วเอาครับ อ๋อได้ครับ ขอบคุณแน่
เมืองฝางเป็นเมืองเกษตรครับฝางแม่อายชัยปราการคือเมืองเกษตร วันนี้ท่านธรรมนัสนะครับมาให้ความมั่นใจ เพราะที่ผ่านมานี่ก็ต้องเหมารถนะครับไปถึงพะเยาไปถึงที่นั่นที่นี่เพื่อตามหาท่านธรรมนัสนะครับ วันนี้ตัวแทนท่านธรรมนัสอยู่ตรงนี้แล้วครับ รู้สึกว่ามีความหวังรู้สึกว่าเปิ้นอยากเปลี่ยนแปลงครับ การเปลี่ยนแปลงจริง ๆ จะมาถึงแล้วครับ หลังวันที่ แปด นี้แน่นอนครับ เบอร์ ห้า นะครับบัตรสีเขียวบัตรสีชมพูเบอร์ สี่สิบสอง ครับ
อ่าเห็นบอกว่า
ก้อมนะครับมานักขนาดนะครับ อยากให้ช่วยเรื่องราคาข้าวครับ อยากให้ช่วยเรื่องแหล่งน้ำนะครับ บางหมู่บ้านเปิ้ลยังไม่มีไฟใจครับ ตอนนี้มันพศสองห้าหกเก้าแล้วนะครับ บางหมู่บ้านลูกเล็กเด็กแดง เปิ้ลฝากความหวังไว้กับท่านธรรมนัสครับ เพราะว่าบ้านซับตะเคียนเปิ้ลได้ไฟฟ้าแล้วครับ จากการผลักดันของท่านธรรมนัสช่วยเหลือเปิ้ลครับ
แค่นี้ก่อนเนาะ